โลโล โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม ART studio กันอีกแล้วนะครับผมนะ ลืมกันหรือยังนะฮะ ห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยนะครับ หลังจากสงกรานต์ก็ไม่ได้ทำคลิปกันเลยนะผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม MineSurvival นะครับผม เดี๋ยวโอเค เราลองไปเล่นกันดูนะ ไม่รู้พี่อาร์ตจะลืมหรือเปล่า โอเค โหมด Easy กันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะ ไม่รู้จะเล่นออกแน่ไหน เดี๋ยวของเราจะเอาสักหน่อยนะ โอเค กดในโหมดเริ่มต้นจัดไปนะครับผม เสียงไก่เสียงอะไรก็ดังก็ขอไปด้วยนะผมพี่อาร์ตได้ย้ายมาจากกรุงเทพมาอยู่บ้านแล้วนะ ไม่ได้วิ่งแครปแล้วนะครับผม อันดับแรกเราก็จัดการเปิดของที่เราซื้อมาหน้าเกมเมื่อกี้นะครับผมนะ ปึ๊บ โอ้โห ได้เพชรเลยนะ ไปนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องไปตัดต้นไม้กันก่อน เอาเพชรตีเลย จัดไป หนึ่ง สอง สาม นะฮะ ขอไปด้วยนะ อากาศเย็นๆหนาวๆนะที่บ้านนะครับผม ใครอยากเห็นบ้านพี่อาร์ตนะ ขอคนละ สิบ เอ้ย คนละ คนละยี่สิบได้ไง กดได้ครั้งเดียวนะผม ก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์นะ ยี่สิบไลค์ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะถ่ายวอล์กแถวบ้านพี่อาร์ตให้ชมเป็นระยะระยะนะผม ถ้า ถ้าใครอยากเห็นแถวบ้านพี่อาร์ตเป็นยังไงก็กดไลค์นะครับผม ถ้าชอบไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ นะครับ ตัดไม้ เดี๋ยวเอาสักสามต้นน่าจะพอมั้งครับนะ โอเค ตัดไม้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะทำการคราฟโต๊ะครับเหมือนเดิมนะ ต้น การเริ่มเกมของ เกมโหมดเอาชีวิตรอดนะผม ใครอยาก ดูพี่อาร์ตเล่นเกม Minecraft ก็กดไลค์กันรัวๆนะ กดไลค์รัวๆเลยนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็น Minecraft เลยก็ได้นะผม หรือใครถ้าชอบคลิปนี้แค่ชอบคลิปนี้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของเกม Minecraft Survival ก็กดไลค์เยอะๆนะผม กดไลค์เยอะๆไม่มีจำกัดนะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะผม พี่อาร์ตจะได้ทำเป็นคลิปที่สองนะ ตัดไม้จากสามต้นก็น่าจะพอนะครับผม เดี๋ยวเราอันดับต่อไปเราก็ต้องทำอุปกรณ์ไปขุดหินนะ คืนแรกนี่น่าจะรอดอยู่นะ เราต้องรีบแล้ว ตอนนี้เราต้องรีบแล้ว ครับโต๊ะครับนะผม ครับโต๊ะ อ้าว โอเค มาไว้แทนเพชรนะฮะ ระวางตรงนี้เลย แล้วเราก็ครับ ครับขวานมาหนึ่งอัน ครับ pickaxe หนึ่งอัน โอเค แล้วก็เอา pickaxe ไปขุดหินก่อนนะฮะ ของจำเป็น ของมันต้องมี ของมันต้องมีนะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอดูเวลานิดหนึ่ง มองไม่เห็น ใส่โลโก้เดิมบัง ปึ๊บ เอ้ย หน้าจอแสงมืด ขุดหิน โอเค เดี๋ยวขุดทรายไปด้วยนะครับ ทำที่กลองน้ำนะผม โอเค เดี๋ยวก็ขุดหินอีกกองหนึ่งก็จะเราจะทำการอัปเกรดอาวุธนะ แล้วก็คราฟอื่นๆว่าดูราก คราฟอะไรได้ทรัพยากรขาดอะไรบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาย้ายไป สไป ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> มันเรียกอะไรแล้วไม่รู้ เดี๋ยวย้ายไปป้องกันเมืองบ้านของเรากันทั้งหน่อยนะครับผม โอเค ไป เริ่มเริ่มเริ่ม เดี๋ยวไปเรา อ๋อ มันเรียก wood trap เออ wood trap wood trap wood trap เราจะวางตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ย้ายไปวาง วางตรงนี้หนึ่งอันนะครับผม นะฮะ ปึ๊บ โชะ แล้วเราไปอัปเกรดอุปกรณ์แล้วครับ อุปกรณ์เพิ่ม เป็นขวานหิน pickaxe หินนะครับผม โอเค แล้วก็ ขวานหินเราย้ายไปตรงนี้ เออ หามองหาไม่เจอ เราต้องไปตัดไม้เพิ่มกันก่อนนะครับผม ไปตัดใกล้ๆนี่เลยนะครับผม กับตัดไม้เพิ่ม เดี๋ยวทำดาบนะครับ เดี๋ยวเราต้องคราฟดาบ ดาบเพิ่ม ดาบป้องกันตัวเรายังไม่มีเลยนะครับผม ไป ตัดไม้เยอะๆ แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปขุดเหล็กเพิ่มนะฮะ แล้วก็ทำอุปกรณ์ข้ามน้ำ แล้วก็ต้องไปหา หาอาหารนะ ต้นเชอรี่ใกล้ๆนี่ตรงนี้ไม่มีเลยเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวตรงนี้อีกต้นหนึ่งเรามาขุดเหล็กตรงนั้นนะครับ ไป ปึ๊บ เดี๋ยวเรา เสียงหมูทุกคน เสียงหมู เร็ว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 ขุดช้าจัง โอเค เราได้ เฮ้ย หมูตาย โอเค เราได้เนื้อได้หนังมาแล้วนะครับ โอ้ย มืด เราต้องคราฟ เราต้องคราฟอะไรเพิ่ม ดาบครับ ดาบ โจ๊ะ ดาบ ครับ ถังน้ำ ครับ ถังน้ำหนึ่งอัน อัปเกรดอุปกรณ์ได้ป่ะ โอเค ได้สองอันนะ ใช้ดาบอันนี้ก่อนไม่เป็นไรนะ ไม่มีฐานเลยทุกคน งานเข้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอมืดๆก่อนนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆมีอะไรให้ขุดบ้าง ต้องรอมันสว่างนะผม โอเค เรามีหินนะฮะ ขุดหินกันก่อน ขุดกระดูกด้วย กระดูกขุดไม่เจอ ปุ๊บ โอเค ขุดกระดูกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องไปหาถ่านแล้วทุกคน เพราะว่าเรากินเนื้อหมูดิบไม่ได้นะฮะ อันนี้เป็นต้นไม้ เดี๋ยวเราต้องปลูกต้นไม้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้นะใกล้สว่างละ ได้เนื้อมาสองแล้วนะเราไม่อดตายแล้วแต่เราต้องทำกองไฟขึ้นมาเพิ่มนะฮะ เจอต้นไม้นะครับผมมันมืดมาก โอเค เจอต้นไม้อีกแล้วไม่เจอถ่านนะ โอเคสว่างแล้วเราจะไปหา อันดับแรกเราต้องหาถ่านก่อนทุกคน ถ่านอยู่ไหนเนี่ยถ่าน ของที่ต้องการทำไมไม่เจอทุกคน โอ้เจอหมูสองตัวแต่เราไม่มีดาบ ที่มี damage เยอะๆนะครับเอ้ยเจอถ่านแล้วเจอถ่านแล้วทุกคนเจอถ่านแล้ว อยู่ข้างแหล่งน้ำเรานี่เองนะฮะเราจะทำ กองไฟนะผม ไปโอเคเราได้ถ่านสองกองนะผมสองกองเราก็ได้ประมาณเยอะอยู่นะโอ้ฝนตก โอเคลำดับที่สองเราต้องคราฟ กองไฟ ปึ๊บ ครับกองไฟนะทุกคน แล้วเราก็วางกองไฟตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทำการปิ้งเนื้อ นะครับ ลำดับต่อไปเราต้องทำ แท้งน้ำขาดอะไรวะเนี่ย วูดสี่ ทานสี่ฐานมีแล้ว อ๋อเราต้องไปขุดเหล็กนะครับ หมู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  หมูล่าหมูล่าหมูล่าหมู ล่าหมูโอเคเรียบร้อยได้เนื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งอันโอเคเดี๋ยวเราต้องขุดเหล็กตรงนี้นะผมพอเราขาดเหล็กเนาะ ทำที่กรองน้ำไม่ได้เราไม่สามารถกินน้ำดิบๆไปได้นะผม โอเค ได้ถ่านแล้วเราต้องไปคราฟที่กรองน้ำก่อนเดี๋ยวปลูกต้นไม้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง มันจะได้ไม่ต้องเดินเดินไปตัดไกลเท่าไหร่นะครับ โอเคปลูกต้นไม้ไว้นะ เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ การดำรงชีวิตของเรานะ อันดับที่สองต้องคราฟที่กรองน้ำโอเคถังเราคราฟไว้แล้วเนาะโอเค ครับขวดน้ำไม่ดื่ม สามขวดไปเลยพกเยอะๆแล้วเราก็วาง วางที่กรองน้ำตรงนี้ นะ วางที่กรองน้ำตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็ เอาถัง มาตักน้ำ และเติม เอาไม่ใช่ ตักน้ำอีก แล้วก็น้ำมากรอง โอเคแล้วเราก็ผลิต ผลิตน้ำ โอเค ได้สามขวดพอดี แต่เราก็ต้องเอาถัง เรากรองน้ำเผื่อไว้ก่อนนะครับผม ไม่โดนทุกคน เราเอาน้ำมากรอง รู้แล้วแป๊บนึง แอมฮังกรีแล้วนะ ตัวละครเราหิวแล้วนะ เดี๋ยวเราไปที่กองอาหาร โอเค เอานะครับ โอเค เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ใครอยากดู Minecraft หรือเกมนี้เป็นคลิปที่สองก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย